ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม พอหงเย่เห็นเขาไม่ฟังคำอธิบายแบบจะเอาเรื่องให้ได้ก็โมโหก็บอกแล้วว่าเข้าใจผิดยังไงล่ะพะยะค่ะกระหม่อมไม่ได้ชอบพระชายารัชทายาทนี่มันเป็นแค่การเข้าใจผิดทรงจะเอายังไงอีกกระหม่อมสร้างผลงานเพื่อเป่ยถังนะพะยะค่ะ สร้างผลงานแล้วไม่ต้องอัดเจ้ารึอยู่เหวินเฮากระโจนเข้าหากัดฟันพูดคิดจะชิงตัวนางถึงเจ้าจะช่วยชีวิตข้าข้าก็จะสู้ตายกับเจ้านึกท่าทางการพูดเจ้าตอนที่อยู่ริมทะเลสาบจิ้งจงใจพูดว่าอีกสองปีจะได้ตัวเจ้าหยวนแบบสูงส่งยากจะคาดเดาเก่งนักนะ จงใจอะไรพะยะค่ะกระหม่อมจะชิงพระชายาก็ไม่แน่ว่าจะสำเร็จทรงอย่ายั่วโมโหกระหม่อม ทางที่ดีอย่าให้มันมากนัก พอได้แล้วหงเย่บิดตัวตะลุมบอลกับเขาหน้าโมโหชะมัดทำตัวลึกลับมาสองปีกลับถูกเขาเปิดโปงเสียนี่เสียหมดเลย หยวนชิงหลิงเห็นพวกเขาต่อสู้กันอยู่ไกลๆอาซี่จดจ่ออยากเข้าไปช่วยหยวนชิงหลิงเอ่ยไม่ต้องไปปล่อยพวกเขาสู้กัน หงเย่ไร้กาจนะพะยะค่ะองค์รัชทายาทจะไม่บาดเจ็บหรือสวีอีถาม หยวนชิงหลินดื่มชาอย่างละเมียดละไมไม่หรอก พวกเขากำลังกระชับสัมพันธ์ หลายวันมานี้เห็นพวกเขาเกรงงอกเกรงใจกันแล้วนางก็รู้สึกแปลกคู่อริแต่เกิดถ้าอยู่ๆกับเกรงใจกันขึ้นมาเช่นนั้นพวกเขาก็จะคบหากันต่อไม่ได้อย่างไรก็ต้องหารูปแบบการอยู่ร่วมกันที่ดีกว่า ต่อไปเวลาที่หงเย่มาอีกพวกเขาก็กัดกันสักหน่อยภาวะแบบนี้ก็ไม่เลว แต่คิดไม่ถึงว่าอโชจะใช้เวทหมอผีกับพวกเขา หยวนชิงหลิงรู้สึกมาตลอดว่าอโชชอบหงเย่แต่อาจคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรกับเขาจึงได้แต่ใช้ฐานะสาวใช้อยู่ข้างกาย แต่นางใช้เวทหมอผีกับพวกเขาต้องการแยกนางกับเจ้าห้าออกจากกันหลักๆก็เพื่อปูทางให้หงเย่นางชอบหงเย่แล้วทำไมถึงยอมทำเช่นนี้ดูท่านางคงเข้าใจอโชผิด เมื่อสู้กันเสร็จอยู่เหวินเฮาก็เดินกระเพลกๆเข้ามา ส่วนหงเย่ก็เท้าเอวเดินวางมาดจากไปอยู่เหวินเฮาบอกเขาว่าต่อไปไม่ต้องมาอีก แต่หงเย่กลับพูดว่าใครไม่มาเป็นลูกเต่าด้วยเช่นนั้นทั้งสองจึงกลับสู่สภาพก่อนสงครามใหญ่ หยวนทานยาให้ข้าหน่อยอยู่เหวินเฮาเอ่ยอย่างไร้เรี่ยวแรง ทว่าหยวนชิงหลิงกลับลุกเดินไปเสียให้สวีอีช่วยเจ้าแล้วกัน ข้าขี้เกียจจะยุ่ง สวีอีมององค์รัชทายาทแบบทื่อๆข้าน้อยก็ยังไม่เข้าใจ ทำไมเวทหมอผีได้ผลกับอ๋องเว่ยแต่ไม่ได้ผลกับพระองค์หลับพะยะค่ะ อยู่เหวินเฮาถลึงตาใส่เขาเพราะว่าพี่สาวไม่เชื่อมั่นจิ้งเหอเดิมทีพวกเขาก็แคลงใจกันอยู่แล้วเวทหมอผีแค่เพิ่มความระแวงเท่านั้น แต่ข้ากับเจ้าหยวนนอกจากระแวดระวังเรื่องหงเย่แล้วก็ไม่มีเรื่องอื่น ตอนที่กลับมาจากเจียงเป่ยเราก็ทะเลาะกันเพราะหงเย่ไปทีหนึ่งเป็นข้าที่ระแวง ขุ่นเคืองตอนหลังข้ากับหงเย่ร่วมเป็นพันธมิตรข้าเคยบอกแล้วว่าใช้คนไม่ระแวงเมื่อไม่ระแวงเวทหมอผีก็ต้องไม่ได้ผลอยู่แล้ว พอสวีอีเห็นท่าทางองค์รัชทายาทพูดอย่างกับทะนงตัวแถมระหว่างที่พูดน้ำเสียงก็ยโสมากจึงเอ่ยอยากลองบ้างจังเลยพะยะค่ะดูสิว่าข้าน้อยกับอาซี่จะทะเลาะกันไหม ให้ตายสิแกว่งตีนหาเซียนอยู่เหวินเฮาพูดอย่างไม่สบอารมณ์สวีอียักไหล่ทำไงได้ล่ะพะยะค่ะก่อนหน้านี้ยุ่งจะตายชักตอนนี้อยู่ๆก็ว่างซะงั้นไม่รู้จะทำอะไรดีชีวิตช่างน่าเบื่อจริงเชียว นี่เป็นเรื่องจริง ก่อนทำสงครามความวิตกกังวลต่างๆการเปลี่ยนแปลงยากจะคาดเดาต่างๆยุ่งจนม้าไม่หยุดหย่อนทุกวันแทบอยากให้สิบสองชั่วยามกลายเป็นยี่สิบสี่ชั่วยามบัดนี้จู่ๆก็หยุดเสียชีวิตราวกับไร้ทิศทางในบัดดลดีที่อาซี่ตั้งครรภ์ต่อไปก็หยอกเล่นกับลูกได้ ครั้นแล้วสวีอีก็จากไปอย่างระรื่น เมื่อหงเย่ออกจากจวนอ๋องชูริมฝีปากบึนขึ้นข้างบนถึงจะชกต่อยไปยกหนึ่งแล้วจะเจ็บอยู่บ้างแต่ก็เหมือนสนุกอยู่เหมือนกัน หลังจากแคว้นสู้ล่มสลายเขาก็พาอาโฉมาเมืองหลวงที่จริงเขาจะทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันไร้จุดหมายอยู่ไปวันๆชีวิตเรากับน้ำในทะเลสาบที่หยุดนิ่งส่งกลิ่นเหม็นเขาได้กลิ่นเองยังรู้สึกเน่าเฟะ แต่ตอนนี้ดีมาก พอกลับไปแล้วก็บอกกับอาโฉว่าไม่ต้องต้มซุปใส่ยาอีกพวกเขาสองสามีภรรยาไม่เป็นอะไรสักนิด อาโฉไม่เชื่อบอกว่ายานี้เคยไม่ได้ผลไม่มีสามีภรรยาคู่ไหนในโลกที่เชื่อกันสนิทใจ อาโฉยังพูดเจ้ยแจ้วอยู่ข้างๆไม่หยุดบอกว่าเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด อาโฉมองเขาอย่างประหลาดใจ นางรู้ว่าที่ท่านชายอยู่ที่เป่ยถังเพราะอยากตามหาบ้านเกิดของลิงและจุดสำคัญในการหาบ้านเกิดของลิงก็คือพระชายารัชทายาทหากพระชายารัชทายาทศึกษาไม่ได้แล้วเขาจะอยู่ที่นี่ไปทำไม งั้นก็ให้พวกเขากังวลไปให้พวกเขาระแวดระวังตลอดเวลาแบบนี้ไม่ดีหรือหงเย่ยิ้มแย้มในดวงตามีความเปรมปรีอยู่มาก เจ้าอยากกลับหนานเจียงหรือถ้าเจ้าอยากกลับไป พรุ่งนี้ข้าจะให้ข้าเดินทางเจ้ากลับไปเถอะหงเย่เอ่ยถาม ตามใจเจ้าตอนนี้หงเย่ไม่ฝืนใจแล้ว เรื่องแรก หาสามีให้เจ้าสักคนหงเย่มองนางแล้วยิ้มเล็กน้อย เจ้าไม่ต้องใส่หน้ากากถอดออกเถอะเจ้าสวยนะหงเย่กล่าว อโฉที่นี่ไม่เป็นอย่างนั้นที่นี่ไม่ใช่เจียงเป่ย หงเย่พยายามเกลี้ยกล่อม หงเย่มองแผ่นหลังนางถอนหายใจเบาๆปมในใจฝังแน่นเกินไปแค่เดี๋ยวเดียวจะเป็นปกติได้อย่างไร แต่อโฉต้องไม่ยอมแน่เดิมทีนางก็เห็นพระชายารัชทายาทเป็นศัตรูภายหลังที่เปลี่ยนท่าทีกับพระชายารัชทายาทยังเพราะอีกฝ่ายช่วยชีวิตเขารักษาเขาแต่หากให้นางเปิดใจกับพระชายารัชทายาทเกรงว่าจะไม่ได้ เมื่อคิดเช่นนี้วันถัดมาจึงปรากฏตัวอยู่ปากประตูจวนอ๋องฉู่ด้วยใบหน้าบวมแดง หยวนชิงหลิงเพิ่งกลับมาจากทางอาซีอาซีดูแลครรภ์ได้หนึ่งเดือนอยู่ตัวเป็นการชั่วคราวพอได้ยินว่าหงเย่มาหาแต่เช้าก็ไปพบเขาที่ห้องโถงหลัก ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่ สนทนากับหงเย่พักหนึ่งแล้วก็ได้รู้ชาติกำเนิดของอโช หยวนชิงหลิงตกใจเล็กน้อยคิดไม่ถึงว่ากู้จือสาวหมอผีที่ผู้คนยกย่องน้องสาวของนางจะมีชีวิตที่กลับตาลปัตรเช่นนี้มิน่าล่ะท่าทางนางถึงได้โหดเหี้ยมนักที่แท้ก็ลำบากมาตั้งแต่เด็กไม่ว่าใครก็ใช้ชีวิตแบบมองในแง่ดีไม่ได้ หยวนชิงหลิงเอ่ยถ้าท่านเกลี้ยกล่อมให้นางมาหาข้าได้ งั้นข้าก็ไม่ขัด นางฟังคำสั่งกระหม่อมพะยะค่ะหงเย่มองนางพลางเอ่ย ได้ ช่วงนี้ข้าว่าง ท่านก็ให้นางมาเถอะหยวนชิงหลิงกล่าวให้คนจัดน้ำชาของว่างแล้วมองเขาพูดท่านมีแผนยังไง มุมปากหงเย่ขึ้นเล็กน้อยทรงเป็นห่วงกระหม่อมหรือพะยะค่ะ แค่ถามเท่านั้น ในเมื่อเป็นสหายห่วงท่านก็เป็นเรื่องปกติหยวนชิงหลิงพยายามเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็นถึงจะบอกว่าตอนนี้เขาไม่มีประสงค์ร้ายแล้ว แต่ความคิดเขาก็ยากจะคาดเดา หงเย่ยิ้มบางสหายดีจริงกระหม่อมจะอยู่ที่เมืองหลวงชั่วคราวรอทะเลสาบจิ้งของพระชายา ท่านอยากลงทะเลสาบจิ้งไปที่ใดหรือหยวนชิงหลิงเอ่ยถาม ไม่ทราบพะยะค่ะเขาส่ายหน้าแค่รู้สึกว่าชีวิตนี้มีเรื่องน่าเสียดายหลายเรื่อง มีความผิดบางอย่างที่ไม่อยากผิดซ้ำสองถ้าทะเลสาบจิ้งสามารถข้ามกาลเวลาได้กระหม่อมก็อยากไปแก้ไข หยวนชิงหลิงชะงักแก้ไขท่านหมายถึง ท่านแม่ของท่าน หงเย่พยักหน้านี่เป็นเรื่องหนึ่งในนั้นกระหม่อมยังอยากกลับไปช่วงกระดูกมนุษย์หมาป่า ขณะที่เขาพูดเขามองตรงมาที่นางและกระหม่อมก็เชื่อว่าพระชายาจะบอกกระหม่อมได้ว่าพระชายามีวิธีไม่ให้มันตายพระชายารอดมาได้ มันก็ควรรอดเช่นกัน ใช่เหตุผลนี้หรือไม่พะยะค่ะ หยวนชิงหลิงไม่รู้จะพูดอย่างไรดีนางตรวจสอบควบคุมสถิติทั้งหมดในการทดลองของลิงตอนนั้นดูว่าสำเร็จแล้ว นางถึงได้ทดลองกับร่างมนุษย์หรือก็คือทดลองกับตัวนางเองหลังจากนางตายแล้วจิตก็ควบคุมอีกร่างกายในอีกมิติเวลาหนึ่งนี่ไม่ใช่ความบังเอิญแน่บางทีสนามแม่เหล็กของทั้งสองมิติอาจมีจุดเชื่อมต่อกัน จุดนี้พิสูจน์ได้จากที่ฟางหวูและลิงมาที่มิตินี้เหมือนกัน แต่ที่นางมีชีวิตอยู่ต่อ ก็เพราะสมองของนางในยุคปัจจุบันยังไม่ตายแต่ลิงไม่ใช่อย่างนั้น เป็นคนต้องมีจุดมุ่งหมายมีทิศทางพระยาชาคิดว่าถูกหรือไม่พะยะค่ะหงเย่มองนางดวงตาเร่าร้อนเพียงชั่ววูบก็เป็นความหวังของคนคนหนึ่งพระชายาโปรดพิจารณาให้ละเอียดด้วยพะยะค่ะ หยวนชิงหลิงไม่รู้จะตอบคำถามเขาอย่างไรครู่หนึ่งแล้วจึงเอ่ยท่านชายไขปริศนาของทะเลาะสาบจิ้งก่อนเถอะ มีแต่ข้าต้องกลับไปถึงรู้วิธี หงเย่จึงยิ้มชื่นราวกับยกภูเขาออกจากอกได้พะยะค่ะกระหม่อมจะรอฟังข่าวดีจากพระชายา เขาจากไปขณะที่เดินฝีเท้าเบาสบายราวกับเปลื้องความหม่นหมองในตัวออกหมดให้ตัวเองเผยตัวอยู่ใต้แสงสว่างที่แท้จริง แต่หยวนชิงหลิงกลับหนักใจทะเลสาบจิ้งเป็นปริศนาที่ยากจะไขแต่สถานการณ์ของลิงลำบากยิ่งกว่า วันถัดมาอโชก็มาจริงๆฝืนใจอย่างหนักแต่หงเย่มาเป็นเพื่อนนางไม่ยอมให้นางหนีอโชเชื่อฟังหงเย่มากดังนั้นไม่ว่าจะไม่สมัครใจอย่างไรก็ยังมาจวนอ๋องฉู่ โฉมหน้าภายใต้หน้ากากนั้นซีดขาวไร้เลือดฝาดแต่ไม่ว่าหน้าตาหรืออวัยวะก็งามจนน่าทึ่ง ถ้าจะพูดให้ถูกนั่นเป็นประกายไฟประกายไฟที่ลดเลี้ยวแดงก่ำโค้งได้พอเหมาะหากไม่สังเกตดูยังคิดว่าเป็นดอกบัวตูมที่กำลังจะเบ่งบาน อโฉพูดชืดชืดที่หนานเจียงใครก็ตามที่หน้ามีปานสีดำก็คือปีศาจร้ายมาเกิด ข้าน้อยเป็นปีศาจร้ายตั้งแต่เล็กใครๆก็ว่าแบบนี้เพคะ ทรงกลัวแล้วสิเพคะอโฉมองหยวนชิงหลิงที่ชะงักงันพูดอย่างเย็นชาความคับแค้นและความโกรธค่อยๆเพิ่มขึ้นจากดวงตา ท่าน แต่อโฉกลับโมโหทรงเยาะเย้ยข้าน้อยหรือเพคะ หยวนชิงหลิงยื่นมือไปดึงแขนเสื่องไว้สูดลมหายใจเข้าลึกแล้วพูดอย่างจริงจังข้าไม่ได้เยาะเย้ยเจ้าและไม่ได้เอาใจเจ้าด้วยข้าคิดว่าเจ้างามมากจริงๆเปลวไฟเพิ่มความงามบนใบหน้าเจ้าข้าไม่รู้ว่าทำไมคนหนานเจียงถึงคิดว่าการมีปานดำเป็นปีศาจมาเกิด แต่ถึงจะใช่แล้วทำไมพวกเขาถึงมองแต่ปานสีดำไม่มองประกายไฟร้อนแรงของเจ้าเล่าดวงไฟนี้พิฆาตปีศาจร้ายทั้งมวลได้ หยวนชิงหลิงหัวเราะขึ้นข้าไม่กลัวและข้าก็ไม่เชื่อปีศาจร้ายอะไรนั่นด้วย ไม่ว่าใครเห็นเจ้าก็ต้องตะลึงในความงามของเจ้าทั้งนั้น เจ้ามิควรชื่ออโช นางไม่เชื่อหยวนชิงหลิงจึงสะบัดนางแล้วหันตัวเดินจากไป เมื่อหยวนชิงหลิงเห็นเขาพูดแบบนี้ก็ไม่กล้าตัดสินใจทันทีเพราะจวนอ๋องก็เคยมีสายลับมาก่อนจะโทษว่านางขี้ระแวงสงสัยไม่ได้ จึงบอกหงเย่แค่ว่าจะถามความเห็นของเจ้าห้าก่อนแล้วค่อยว่ากัน หลังจากเจ้าห้ากลับมาในตอนกลางคืนพอคุยกับเจ้าห้าแล้วเขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยทันที โดยหลักแล้วเพราะอโชเคยใช้เวทหมอผีกับพวกเขาถึงจะไม่มากและไม่ได้ทำร้ายจริงๆแต่ใครจะรู้ว่าต่อไปนางอาจมีประสงค์อื่นล่ะเพราะในจวนมีเด็กเยอะ และเขาต้องออกไปข้างนอกประจำไม่อยากให้คนที่มีภัยแฝงอยู่ในจวน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ